หักอีกแล้ว
มีมี่เธอลองใช้กบเหลาอันนี้ดูสิ ใช้ดีมากเลยนะ แต่เอ๊ะ เธอคงไม่เคยใช้กบเหลาดินสอแบบนี้สินะ มา เดี๋ยวฉันสอน เดี๋ยวเข้าไป เข้าใจไหม
ขอบใจนะ
ฮัลโหล อ๋อ อ๋อ ไปกินหมูกระทะ ร้านใดล่ะ อ๋อ อยู่ ม.เกษตรเนาะ 100 จ้า ไปจักโมงล่ะ อ๋อ จ้า อ้าว มิมี่มาซื้ออะไรเหรอจ๊ะ
มาซื้อของให้แม่ค่ะ
โอเค เข้าไปเลยจ้ะ
อุ้ย เหมือนของไบร์ทเลยอะ
อ๋อ อ๋อ โอเค อ๋อ
อันนี้จ่ายแล้วนะคะ วางไว้บนโต๊ะค่ะ
140 อันนี้ใส่ถุงด้วยจ้า
อันนี้ค่าของที่เหลือ
จ้า อ๋อ ไปตอนทุ่มนึงเนาะ อ๋อ เดี๋ยวไปถ่าเลยเด้อ โอเค
อ่ะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ
เชิญทั้งหมดทำความเคารพ
แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ
เอ๊ะ นี่กบเหลาดินสอเหมือนของไบร์ทเลยนะ ของมิมี่เหรอ
ใช่ ของเราเอง
เราขอยืมหน่อยนะ
ได้สิ
ขอบใจนะ ใช้ดีมากเลย
ไบร์ท เราขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไปสิ
บายบาย นี่พวกเธอรู้ไหมว่ามีมี่เอากบเหลืองอินสอนนั้นมาจากไหน ขยับมาขยับมา ฉันจะเล่าให้ฟังเมื่อวาน
ฉันว่าละอย่างมีมี่นี่นะ จะเอากบเหลาดินสอนั้นมาจากไหน เป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ทุกคนอยากรู้ไหมว่ามิมี่น่ะ เอากบเหลาดินสอนั้นมาจากไหน ม็อบเห็นนะว่าเมื่อวานเธอไปโกหกเจ้าของร้าน ว่าเธอจ่ายเงินค่ากบเหลาดินสอแล้ว แต่ว่าเงินนั้นน่ะมันเป็นของคนอื่นที่มาซื้อก่อนหน้า
จริงเหรอมิมี่ จริงเหรอม็อบ
ใช่ ฉันเห็นกับตา คือเมื่อวานตอนฉันไปร้านค้า ฉันแอบเห็นหมดเลยว่ามีมี่โกหกอะไรเจ้าของร้านบ้าง
แสดงว่ามิมี่ขี้โกงนะสิ มิมี่ขี้โกง มิมี่ขี้โกง มิมี่ขี้โกง
ไม่จริง
ถ้าเราทำแบบนั้นไป เราก็คงจะรู้สึกเสียดายทีหลังแน่ เก็บเงินซื้อเองดีกว่า